สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องปกป้องแฟมิลี่ครับ
วันนี้ปกป้องอยู่ที่ไหน
ที่เซ็นทรัล
จะไปไหน จะไปไหนครับ
ไปดูบอลลูน
ไปดูบอลลูน อยู่ไหน อยู่ไหนบอลลูน
ตรงน้อง
โอ้ตรงโน้น โอ้ ไปดูบอลลูนกันนะครับ ว้าว บอลลูนกำลังเป่า มีอะไรบ้างเนี่ย กำลังเป่าพุดๆเลย
มันขึ้นไปได้อะ
มันเหาะขึ้นไปได้ บอลลูนเหาะขึ้นไปได้ รู้จักไหม ไม่ใช่ลูกโป่งเฉยๆนะ ถ้ามันมีกระเช้าใหญ่ๆเนี่ยคนก็ขึ้นไปอยู่บนนั้นได้
มันนั่งก็เรือไปส่งของ
ว้าว ใหญ่มากเลย นี่บอลลูนกำลังเป่านะคะ ว้าว มีปลาหมึก มีอะไรเนี่ย มีแมวด้วยนะ แมวเขากำลังหมุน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  เดี๋ยวไปดูทางนู้นกัน จะรู้ว่าใหญ่แค่ไหน อุ้ย ด้านนู้นก็มีอะไรเนี่ย เสือหรือเปล่า กาฟิล
แม่มันจะขึ้นแล้ว
แมวกาฟิล
แม่มันจะขึ้นแล้ว
โอ้ เขาจะห่อขึ้นไปข้างบนเลยเหรอ
แม่ระวัง
ใหญ่มาก โอ้ ใหญ่มาก บุ้ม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 เลย สูบพุด
เหนื่อยอะแม่พยายามว่า
ที่
ไป
และก็ขอความ กรุณา และก็ต้องขออนุญาตแจ้งสำหรับ ผู้คนทุกท่านด้วยนะคะว่าในแต่ละครั้งในการขึ้นบอลลูน
แล้ว
จำเป็นจะต้องดูภูมิอากาศสภาพ
ไปวิ่งตามของปลา
พัดมาด้านนี้แล้ว ลมพัดไปพัดมา โอ้พี่ป้องนั่งดูตรงนั้นแหละ
โชว์ให้กับเพื่อนๆได้เห็นกันนะคะว่า
โอ้เยอะมาก ลมแรงเลย
ตอนนี้ลมค่อนข้างจะแรง
ว้าว
ที่สำคัญ ลมเย็นหรือว่า
ใหญ่มาก
ชมบอลลูน ได้อีกครั้งหนึ่ง ระยะเวลา 30 นาทีเช่นเดิมนะคะ และก็จะขึ้นอีกรอบหนึ่งช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นหรือว่า 18 นาฬิกา
หน้าเซ็นทรัลเลย
ในรอบที่ 4 ก็คือ 19 นาฬิกาหรือว่า 1 ทุ่ม และรอบสุดท้ายคือ 2 ทุ่ม หรือว่า 20 ตาค่ะ ฉะนั้นจำนวน 5 ครั้ง บางท่านถ้าเกิดว่ามาหลังช่วงที่
นั่นไงกาฟิล
เราได้ทำการโชว์ไปแล้ว 30 นาที อาจจะต้องรอนิดนึงเพื่อให้ทีมงานได้พักด้วยนะคะ เพราะว่า
อันนี้หัวใจ อันนี้หัวใจ
ดู
อันนี้บอลลูนไหนพี่โปรดเห็นหรือยัง
เอาไปตามทิศทางอยู่นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าปล่อยสูงไปแล้วก็
ว้าว ชอบไหม
เราจะเกิดความควบคุมได้ลำบากมากยิ่งขึ้น
มาทางนี้มาทางนี้
ฉะนั้นเราก็จะปล่อยบอลลูนเป็นระยะ
มีตัวอะไรบ้าง
ประมาณระดับเพียงเท่านี้นะคะเพื่อความปลอดภัยให้กับทุกท่านแต่ว่าสามารถถ่ายรูปกันได้อย่างปลอดภัยค่ะน้องเมฆเข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ
มีปลาหมึก มีกาฟิล มีช้าง
นี่
มีช้างด้วย
เราลงมาบ้างต้อนรับทุกท่านบ้างนะคะเพื่อเป็นการทายทักทักทายนะคะฉะนั้นถ้าช่วงไหนจังหวะไหนลมไม่แรงเราจะปล่อยขึ้นไป
มีกาฟิลด้วย เดินไปดูดิ โปรดชอบตัวไหน
ตามสถานการณ์ให้ท่านได้รับชมนะคะอย่างที่บอกว่า
ว้าววันนี้โปรดมาดูอะไรครับ
ขอทีมงานบอลลูนยักษ์ของเราเนี่ย
บอลลู นมีอะไรบ้างนะ
มาถึงอยากให้พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นให้กับคนที่เดินทางมาเที่ยว
อะไร มีโคมไฟ มีแมวเหมียวอู้แมวเหมียวหล่นละ
เซ็นทรัลขอนแก่น ได้ชมบอลลูนยักษ์แบบ
แมวเหมียวหล่นละมีกาฟิลด้วยสีส้ม
ตื่นตาตื่นใจแบบไม่ต้องเดินทางไป
มีปลาหมึ
กิจกรรมใดๆที่ต้องเดินทางไปไกลเลยยกมาให้หน่อยได้ไหม
ก มีช้างไหม ช้างสีอะไร
คุยกันไม่นานค่ะ
ช้างสีชมพู
ทางทีมงานบอลลูนยักษ์ก็บอกเอ้า
มีช้างมีแมว
เป็นครั้งแรก ที่จะยกบอลลูนมาไว้ใจกลางเมืองขอนแก่นเอาวัดมาดูตัวไหนนะคะ
ว้าว แมวกาฟิลแมว
รู้สึกว่าปลาหมึกเนี่ยจะฮิตมากที่สุดแล้ว คนที่ควบคุม บอลลูนปลาหมึกก็
เดี๋ยวเด็กๆจะไปเล่นบ้านบอลต่อแล้วนะครับ นี่มาเล่นต่อที่บ้านบอลนะครับ เดี๋ยวต้องไปเข้าแถวก่อนนะ ถ้าใครจะเล่นบ้านบอลร้องไห้ทำไมเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว เข้าไว้ ไปไหนแล้ว ไปแล้ว แผ่นดินแผ่นดินไปได้ไหม แผ่นดินอยู่นี่ว้าว พี่ปอดพี่ปอดอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย พี่ป้องไม่เอาขึ้นไป ว้าว ว้าว พี่ป้องหาย โอ้โห มุดบอลเหรอ เฮ้ยหาไม่เจอเลย
เหลือ2 สิทธิ์นะคะ สามารถรับ น้องๆที่มี wristband สีม่วงอ่อนแล้วก็สีฟ้านะคะ standby ได้เลยนะคะ ต่อแถวได้เลยนะ พี่จะปล่อยให้ค่ะเชิญนะคะ
แผ่นดินแผ่นดิน
สีเขียวรอบที่3เชิญค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ เข้าได้เลยค่ะ
อ้าวเด็กๆสนุกกันใหญ่เลย โอ้ยเขาจะเหยียบมันเนี่ย เอามาบ้านออก
น้องๆที่อยู่ในทะเลบอลทยอยออกแล้วเอา wristband มาคืนพี่ได้นะคะ รอบต่อ
โปรดอยู่ไหนนะออกมาได้หรือยัง ว้าว ว้าว
ถุงเท้ากันลื่นหรือถ้าน้องๆคนไหนไม่มีนะคะ สามารถซื้อได้ที่บูธเรานะคะคู่ละ40 บาทนะคะ ต้องเป็นถุงเท้ากันลื่นเท่านั้นนะคะ
ถือฟลาเมงโก้แล้ว อ่ะโยกโยก ไปเลย โอ้ยปวดฉี่ครับ ปิดยางล้างมือ
ไม่ต้อง
ล้างมือก่อนนะ เอาใส่กางเกงนี้หรือยังถูหลังมือถูมือ
คุณสบู่อ่ะ
ที่เล่นเสร็จแล้วเราก็มาเพิ่มพลัง
ดีนะแม่เป็นตะปวดพากินเขาเว้ย
ต้องออกกำลังกายก่อนถึงจะได้กินข้าว อันนี้ปกป้องกินกับน้องปูดกับน้องแผ่นดินทานข้าวก่อนนะครับปาก
กดติดตามกดไลค์ให้ปกป้องด้วยนะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบา
วันนี้ขอเล่นด้วยนะ
ย บ๊ายบายก่อนแผ่นดินบ๊ายบายหรือยัง
วันนี้ขอเล่นด้วยนะ
แผ่นดินกินอย่างเดียว